วันนี้เราก็มีเรื่องผลการจัดอันดับของ Women's World Golf Ranking มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ โปรจีโน่หรือโปรจีนอาฒยา ฐิติกุลก็ยังคงครองมือหนึ่งค่ะ แม้ว่าจะไม่ได้ลงแข่งขันในรายการล่าสุดในอาร์คันซอค่ะ มาดูอันดับของโปรจีโน่รวมถึงโปรอื่นๆด้วยนะคะสำหรับ Women's World Golf Ranking ประกาศอันดับโลกนักกอล์ฟหญิงสัปดาห์ล่าสุด หลังจบการแข่งขัน Walmart Arkansas Championship เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งตัดจบการแข่งขันแค่รอบแรกเพราะว่าสภาพอากาศไม่เป็นใจค่ะ จีโน่อาฒยา ฐิติกุลโปรมือหนึ่งของโลกไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ แต่ว่าโปรสาวจากจังหวัดราชบุรี เธอคนนี้ยังคงครองมือหนึ่งโลก ซึ่งมีคะแนนสะสม 453.81 คะแนน คะแนนเฉลี่ย 11.35 ตามด้วยเนลลี่คอร์ดาโปรสหรัฐ ขณะที่อันดับที่ 3 คือมินจีลีจากออสเตรเลียขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 พร้อมส่งลีเดียโคโปรนิวซีแลนด์ตกไปอยู่อันดับที่ 4 ส่วนอันดับที่ 5 ก็คือชาลีฮัลจากอังกฤษค่ะ อาฒยา ฐิติกุลอยู่ระหว่างการพักผ่อนนะคะ ก่อนจะกลับมาลงแข่งในรายการ WIC LBG ขออภัยค่ะ รายการ LPGA เซี่ยงไฮ้ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 ตุลาคม ต่อด้วยการนำทีมชาติไทยป้องกันแชมป์รายการ Hanwha International Crown ที่เกาหลีใต้ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคมนี้ รวมถึงการลงแข่งรายการ Maybank Championship และก็ปิดท้ายฤดูกาลด้วยรายการใหญ่อย่าง CME Group Tour Championship ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ อันดับโลกของโปรกอล์ฟสาวไทย เอรียาจุฑานุกาล ยังอยู่อันดับ 16 ของโลกนะคะ อย่างชเนตีวรรณแสนตก 1 อันดับจากอันดับที่ 40 มาอยู่อันดับที่ 41 ของโลก ประพังกรทวัฒนกิจอันดับ 45 ของโลก ปาจรีอนันต์นฤการอันดับ 82 ของโลก ส่วนที่อยู่นอกท็อป100นะคะ ในบรรดาโปรสาวไทยเนี่ยอย่างพัชรจุฑาคงกระพันธ์ขยับขึ้นอันดับ 126 ของโลก อภิชยายุบล อันดับ 133 ของโลก จัสมินสุวรรณปุระ อันดับ 134 ของโลก โมริยาจุฑานุกาล อันดับ 158 ของโลก LPGA ทัวร์รายการถัดไปก็คือศึกลอตเต้แชมเปี้ยนชิพที่สนามโฮอาคาเลอิคันทรีคลับรัฐฮาวาย สหรัฐอเมริกา ที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนหน้าเลยค่ะ ก็คือวันที่ 1-4 ตุลาคมนี้ค่ะ